เมืองไทยจะปลอดภัยกว่าที่อื่นทุกมุมโลกเพราะมีคนบำเพ็ญธรรม บ้านเมืองอื่นไม่มีคนร้อยคนจะรอดเพียงสิบแต่เมืองไทยคนร้อยคนจะรอดได้ยี่สิบคน ภัยใหญ่ที่จะเกิดขึ้นคือแผ่นดินไหว ในนิมิตนั้นปรากฏภาพเป็นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เริ่มจากภาคเหนือก่อน จากนั้นจะลงมาที่กรุงเทพ แผ่นดินไหวครั้งแรกตึกรามบ้านช่องห้องหอ จะพังระเนระนาด แต่ไม่เพียงแค่นั้น ไหวครั้งที่สองก็จะเหมือนมนุษย์อยู่ในกระด้งที่เขากำลังฟัดข้าวจะแรงและหนักยิ่งกว่าครั้งแรก จากนั้นคนจะวิ่งกรูออกมาตามถนนหนทาง หวังหลบให้พ้นจากตึกที่กำลังถล่มลงมา แต่อนิจจาน่าสังเวช ภัยธรรมชาติที่ตามมา คือลูกเห็บยักษ์ จะหล่นลงจากฟากฟ้า ขนาดเท่ากับกำปั้นไปจนถึงขนาดใหญ่หลายสิบกิโล ลูกเห็บนั้น ไม่เพียงแค่ใหญ่แต่มีพิษ เพราะมีเชื้อโรคจากฟากฟ้าลงมา ใครโดนเข้าก็ตายทุกคน ไม่ตายเพราะขนาดใหญ่ของมัน ก็ต้องตายเพราะพิษภัยที่มีอยู่ในมันนั่นเอง ตรงนี้ตรงกับข้อความของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ก็ขอให้ผู้ฟังพึงพิจารณาให้ดี แต่ไม่เพียงเท่านั้นจะเกิดเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า สนั่นหวั่นไหว ผู้คนจะทนไม่ได้แก้วหูจะแตก ทำให้หูหนวกกันไปหมด เลือดจะไหลออกจากหูหน้าสังเวช จากนั้นเพียงไม่นานฟ้าเริ่มวิปริตมืดมิดไปหมด ขนาดมือและแขนของตนก็มองไม่เห็น คนห่างกันแค่วาก็ไม่เห็นกัน เมื่อความมืดมาแล้วจากนั้นน้ำใหญ่จะมา มาจากทะเลและมาจากเขื่อน ผู้คนจะจมน้ำตายระเนระนาด ตายเกลื่อนกราดเหมือนมดปลวก คลื่นยักษ์ที่จริงก็จะแตก ทำให้เหนืออีสานบางส่วนจมน้ำภาคกลางกรุงเทพก็จะจมน้ำมิดไปหมด เหลือรอดแต่คนดีมีศีลธรรม ข้อความนี้นิมิตภาพจากพระคุณลุงเชียงใหม่ใกล้เคียงกับหลวงปู่สังวานมาก ความมืดมิดกินเวลาอยู่สามวัน ครั้นแล้วพระอาทิตย์จะเริ่มโผล่ โลกจะกลับมาสดใสอีกครั้ง พระท่านให้ภาวนารัตนสูตรสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย ท่องพระคาถาพระเจ้าชนะมารของหลวงปู่มั่น จะพากันพ้นภัยได้ เหตุการณ์ทั้งหมดที่กล่าวมานี้คือการปรับตัวของโลก โลกจะมีการเปลี่ยนแกนองศาใหม่ มันเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอน ในยุคของพวกเรานี้เอง แผ่นดินธรรมที่จะปลอดภัยนั้นไม่ไว้ว่าสองลำสามเชียง หมายถึงลำพูนลำปางปลอดภัย สามเชียงคือเชียงใหม่เชียงรายและเชียงทอง พระท่านกล่าวว่าคนมีสี่ประเภท คือหนึ่งไม่รู้ไม่เชื่อพวกนี้ตายหมด สองรู้แต่ไม่เชื่อ พวกนี้ก็ตายเหมือนกัน สามรู้เชื่อแต่ประมาท พวกนี้รอดแต่ก็ได้รับความลำบากมาก สี่รู้เชื่อและไม่ประมาท พวกนี้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นคำเตือน